สวยๆแบบนี้นะฮะสีแบบนี้ไมล์แบบนี้นะฮะที่อื่นไม่รู้ขายเท่าไหร่แต่ทางmakmeeนะฮะขายเพียงอยากออกเงื่อนไขไหนอยากได้ประมาณไหนบอกทางเราเดี๋ยวเราจัดให้นะฮะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจชาวmakmee all car Service ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับต้นmakmee all car Service นะครับต้นคนเดิมฮะที่จะนำรถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมได้ฟังนะครับช่วงนี้นะฮะใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วผมเชื่อได้ว่าหลายๆครอบครัวนะฮะกำลังหารถครอบครัวใช้กันก็คือรถ7ที่นั่งนะฮะแบบว่าไปได้หมดทั้งบ้านไม่ต้องซอยไปทีละคันหรือ2คันนะฮะวันนี้ผมมีรถครอบครัวนะฮะ7ที่นั่งมานำเสนอ1คันนะฮะปีใหม่ด้วยสีได้ไม่ได้แทนนี่ครับ Mitsubishi New Pajero นะฮะ ปี 2016 ครับเดี๋ยวเราให้ดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับ สีสันสวยงามนะฮะ สีสันสวยงามรถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำนะฮะชนหนักน้ำท่วมนะฮะเรารับประกันโครงสร้างนะครับเก็บสีเล็กๆน้อยๆมีแน่นอนครับเพราะว่ามาถึงมันต้องมีแบบว่าริ้วรอยเกิดจากการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนะครับยางใหม่ 100% เพราะว่าตอนมายางเขาถึงอายุต้องเปลี่ยนแล้วรถคันนี้ใหม่ 90,000 กว่ากิโลนะฮะตอนมาเนี่ยเป็นยางชุดที่2มาแล้วเราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับมากับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว GT นะฮะก็คือเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อเป็นตัวท็อปของตัวขับเคลื่อน2ล้อนะฮะรูปทรงเนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับปาเจโร่ตัวนี้ขอบอกเลยว่าขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งตอนสมัยเป็นป้ายแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันวันนี้เราจะไปกันแบบว่าไม่เร่งไม่รีบนะฮะค่อยๆนะฮะ กุญแจ2ดอกครบนะครับเลขไมล์เพียง 90,000 กิโลขอบอกเลยนะว่ารถคันนี้มือเดียวออกห้างนะครับมือเดียวออกห้างนะฮะ เช็คศูนย์ตลอดนะครับเดี๋ยวก่อนออกเนี่ยเราเอาเข้าศูนย์ถ่ายของเหลวให้อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้านะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะฮะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า2ด้านนะครับ ช่วงล่างเนี่ยขอบอกเลยว่า Mitsubishi Pajero เนี่ย ค่อนข้างจะให้ความนุ่มนวลพอสมควรนะฮะตัวนี้เดี๋ยวบอกกันต้นคลิปเลยว่าราคาไม่แพงนะราคาไม่แพงที่นี่เราขายรถ คุ้มราคา รับรองว่าไม่แพงนะฮะเดี๋ยวเราดูกันฮะในห้องเครื่องครับปั๊บ นี่ โอ้โห เปิดมาก็ยังโอเคอยู่นะ ห้องเครื่องฝากระโปรงเดิมน็อตฝาแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ ซีลต่างๆนะฮะ <coughs> ประเก็นเครื่องต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะฮะไม่เคยทำนะครับคานหน้าเดิมนะฮะซอกเซิร์กเนี่ยเดิมหมด นะครับขับดีทางmakmeeของเราเนี่ยรถทุกคันเราให้ลองขับได้นะครับรับประกันเครื่องยนต์กล่อง ECU และระบบเกียร์ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆอย่างเงี้ยเรารับประกันให้ปีหนึ่งนะฮะแต่จะเก่าวันนี้เราอาจจะรับประกันให้ 6 เดือนในระบบของเครื่องยนต์นะฮะกล่อง ECU และระบบเกียร์และที่สำคัญที่สุดครับออกรถกับทางmakmeeนะฮะตรวจตลอดฟรีตลอดอายุการใช้งานนะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นอะไรไปหรือรถท่านจะเป็นอะไรไปก่อนนะฮะเราตรวจให้ฟรีนะครับตรวจสภาพอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับค่าต่อภาษีนะฮะถ้าให้ผมต่อภาษีด้วยก็พอดีเลยครับชีวิตอาจจะไม่หมดพอดีรถคันนี้ป้ายพิษโลกนะฮะแผ่นป้ายทะเบียนเราจะเก็บไว้ข้างในนะครับป้ายพิษโลก ยางใหม่ลองดูสภาพภายในก่อนฮะนี่ฮะ book service อุปกรณ์ทั้งหมดครบ หูฟังรุ่นนี้เขาจะมีหูฟังมาให้จากโรงงานนะฮะเอาไว้ฟังเพลงด้านหลังจะมีจออยู่ตรงกลางนะฮะหูฟังมีด้วยคันนี้นะครับ เบาะภายในยังเนียบอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูฝาท้ายกันฮะเปิดแล้วจะชนไหมฮะไม่ชนนะครับปั๊บ นิดนึง พี่มิ้วถ่ายข้างในนี้นิดนึงครับ ลองดูกันฮะ สภาพโดยรวมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าประมาณ 80 ถึงเกือบ 90% นะฮะจะบอกว่า 100% ก็ไม่ใช่นะครับเพราะรถใช้งานมาแล้วนะฮะจะ 100% ไม่ใช่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องฮะฟังเสียงเครื่องดูนิดนึงดูซิไมล์เขาวิ่งมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ราคาตามนี้ตอนนี้นะ ตัวนี้ราคาบอกเลยว่าถูกกว่าอันติสป้ายแดงนะฮะเลขไมล์เพียง 91,286 กิโลเท่านั้นเองพี่มิ้วฮะดูเลขไมล์ครับ 90,000 นิดๆเองนะฮะถือว่าไมล์ไม่เยอะครับคันนี้ สภาพตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เรื่องของทงของแถมเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันเอาราคากันเลยดีกว่า สวยๆแบบนี้นะฮะสีแบบนี้ไมล์แบบนี้นะฮะที่อื่นไม่รู้ขายเท่าไหร่แต่ทางmakmeeนะฮะขายเพียง 759,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 759,000 บาทสำหรับ New Pajero ปี 2016 ขับเคลื่อน 2 ล้อ GT นะครับ 759,000 บาท ค่างวดก็น่าจะอยู่สักหมื่นกว่าบาทเนาะตัวนี้นะฮะคุณลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตเข้ามาคุยกันได้ นะครับเข้ามาคุยกันได้อยากออกเงื่อนไขไหนอยากได้ประมาณไหนบอกทางเราเดี๋ยวเราจัดให้นะฮะหรือ จะโทรมาที่ 084 นะครับ 819 5252 นะฮะติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ 084 819 5252 นะครับลองโทรมาตอนตี 2ก็ได้ครับดูซิจะมีคนรับหรือเปล่านะฮะหรือจะโทรไปเบอร์ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะฮะตามเพจเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ดูนะฮะmakmee all car Service ดูลิงก์ตรงนี้ฮะลิงก์ตรงนี้ฮะข้างใต้ตรงนี้มีเบอร์โทรแผนที่นะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาทดลองขับนะฮะก่อนปีใหม่นี้รีบเลย ราคานี้แต่เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นมีแคมเปญเด็ดๆให้ใครอยากจะรู้ว่ามีอะไรต้องมาดูด้วยตัวเองที่ makmee all car Service นอกจากคันนี้เรายังมีรถให้ท่านดูอีกกว่า 60 คันนะฮะเชิญได้นะครับก่อนปีใหม่หารถใช้ในสไตล์ครอบครัวเชิญได้ที่ makmee all car Service เดี๋ยวลองมาดูตัวจริงกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ